สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ ออกมาขับรถเล่นหลังจากที่ไปนอนชายหาดมาเป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> นอนจนตัวดำตัวเป็นเหนียงผดขึ้น วันนี้เราก็มาขับรถ ล่องรอบเกาะนี่ก็เป็นร้าน เบเกอรี่ เป็นร้านขนมปังอยู่ใน คูล่าเนาะ อยู่ข้างบนคูล่า ร้านนี้ ดูน่า ดูแบบว่าเป็นแบบร้าน local เป็นร้านแบบพื้นบ้านนะ ดู ดูน่ากินนะ เขาทำขนมปังเอง เขาอบขนมปังเอง พวกพายพวกอะไร คือ คือแบบว่า เสียดายมากที่ซื้อมาน้อย คุกกงคุกกี้อร่อยมาก แต่ไอติมไม่อร่อย คุกกี้อร่อย นี่คุณผู้ชายก็สั่งกาแฟกาแฟขนมปังเอามากินในรถ ก็ไปจอดรถกินกัน อืม คุกกี้ นี่เนี่ยแพทจะสั่งเนี่ย คุกกี้เนี่ยอร่อย ไม่หวานมาก อัน อันใหญ่มาก ใช้ได้เลย เขาก็บริการดีนะ เออเนี่ย บรรยากาศในร้านเขาก็ขายอาหารด้วย ขายขน ขายอาหารเช้าด้วย ขายอาหาร ขาย ขายทุกอย่างอะ ขนมปังก็ทำขาย อาหารแบบว่า breakfast ก็ทำขาย ดินนงดินเนอร์อะไรมีหมด ร้านเขาน่านั่งมากเลย บรรยากาศดีดี แพทชอบชอบ เสียดายไม่ได้นั่งซื้อ to go แล้วก็ไป ขับรถต่อ คือแบบแวะเดินเล่นเฉยๆ อืม ท่าทางเขาจะลูกค้าเยอะ busy นะ ช่วงเย็นๆนะ แพทคิดว่า นี่เห็นไหม ก็มาจอดรถ ข้างทางนั่งกินขนมปังกับกาแฟ แล้วก็ให้อาหารไก่ไปด้วย <laughs> ไปที่ไหนก็เจอแต่ไก่นะ ในฮาวายเนี่ย <laughs> ไก่ป่า แล้วก็ให้อาหารไก่แล้วก็กินไปด้วย นางก็มีความสุขเห็นไหมนั่นน่ะ มีถั่ว แพทจะมีเม็ดเมล็ดถั่ว ติดตัวไว้ ติดรถไว้ตลอด <laughs> อันนี้ก็เดินทางต่อแล้ว ขับรถต่อเดินทาง เดินทางต่อไป บรรยากาศรอบเกาะ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ เขียวชอุ่ม บาง บาง บางฝั่งก็เขียว บางฝั่งก็แห้งแล้งอะไรนะ อารมณ์แบบนั้น อืม ใช้เวลาขับรถประมาณ สามชั่วโมง น่าจะประมาณ สามชั่วโมงแหละขับเลาะไปเลาะมาอะไรเงี้ย ดูบรรยากาศ ดูบ้าน ดูช่อง แต่ต้นมะม่วงเยอะมาก คือต้นมะม่วง ป่านี่เยอะสุดๆ แล้วร่วงนะ มีนงมีนกมาเก็บร่วงปูดินเลยอะ ที่ไหนเนี่ย แพทก็โอ้โหเนี่ย อ๋อ เคยมาแล้วตรงนี้ อันนี้เขาก็มาจอดดูวิว ตอนที่พากย์นี่แพทกลับมาอยู่บ้านแล้วนะ แพทก็จะลืมๆว่าแพทไปไหนมาบ้าง <laughs> แต่ก็ให้ชมบรรยากาศไป คิดมันแบบว่ากลับมาบ้านแล้วก็ไม่ได้อัดไม่ได้ลงไง ไม่ได้ลงแพท ตอนที่พากย์อย่างนี้แพทคืออยู่บ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นวิวจอดดูวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆไง อืม อันนี้ก็เบิร์นขับรถขึ้นมาบนเกาะแล้วก็ดูลงไปดู เห็นบรรยากาศไหมเนี่ย น่าจะฝั่งนี้น่าจะแล้งๆแล้วแต่ไม่ค่อยมีต้นไม้เพื่อนๆ บางฝั่งนะ บางฝั่งของเกาะก็มีต้นไม้เยอะเยอะ บางฝั่งก็จะไม่มี นี่ก็ขับรถต่อ คุณผู้ชายเขาขับรถแข็งมาก ขับรถ ขับรถเก่ง อืม ไปอยู่ประมาณสิบห้าวันน่ะ ออก เขาเรียกว่าออกทัวร์ ออกขับรถทัวร์วันเดียว แพทก็บอกว่าขับออกขับรถทัวร์วันเดียว แพทก็เหนื่อยแล้ว แพทก็ไม่เอาแล้ว แพทชอบนอนดีกว่า แพทคิดว่าแพทชอบไปนอนชายหาด แล้วก็นอนเล่นชายหาดดีกว่า แพทไม่ค่อยชอบนั่งรถแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดูวิวอะไรเงี้ย มัน มันเมื่อย มันปวดหลัง อืม นี่ก็ถ่ายวิวเนี่ย ที่ซูมให้ดูคือร่องรอยไฟไหม้ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะแหละ ที่ขับรถมาประมาณได้ประมาณสามสิบนาทีก็โหฝั่งนี้แล้งมากนะเพื่อนๆ เห็นไหม ไม่มีรถสวนเลยอะ ฝั่งนี้แล้งสุดๆอะ ขนาด ขนาดที่แบบว่าพวก พวก พวกอะไรนะ แกะน่ะ ที่เขาเลี้ยง เขาเลี้ยงแกะเลี้ยงกวางผอมกระหล่องไม่มีอะไรกินน่ะ คือเขาไม่มีอะไรกินน่ะ น้ำเนิ้มก็ไม่มีอ่ะ คือฝั่งนี้แล้งมาก ดูถนนดิ ถนนตรงเป๊ะ ไม่ค่อยมีรถสวนมาหรอก เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนเข้า คือขับรถเล่นได้ แต่ว่าจอดก็อันตรายอยู่นะเนี่ย อืม จอดก็แบบว่าประมาณแบบว่า <laughs> มันแล้งอ่ะ มันไม่ มันฝั่งนี้มันไม่ค่อย มันไม่มีของสิ่งมีมีชีวิตเท่าไหร่ ก็พูดง่ายๆ ก็มันอยู่ยาก ขาดน้ำขาดไฟเนี่ยมันก็อยู่ยากแหละ น้ำ น้ำจืดไม่มีเงี้ย เอ๊ะ แล้วก็ขึ้นมาบนเขาห่างทะเล เพราะมันติดภูเขาไฟใช่ไหม อันนี้ก็ต่อแพทให้ดูถนนไง แพทชอบ ชอบดูเวลา โอ้โห ถนนเขานี่นะ สร้าง ถามว่ามีไม่ ถนนรอบเกาะนี่แทบจะถนนดีๆนะ จะไม่ดีแค่ตรง ตรงฮาน่ามั้ง ฮาน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ารอบๆเกาะนี่ส่วนใหญ่จะดีหมด อันนี้ก็เป็นบ้านคนเหรอ เออ บ้านเขาก็เหมือนบ้านเราเมืองไทยอะนะ คล้ายๆกัน ฮาวายก็จะคล้ายๆเหมือนเมืองไทยเหมือน เหมือนตามชายหาดบ้านเรา เหมือนเกาะ เกร็ดเกาะสมุยอะไรพวกนั้นแหละ ก็จะคล้ายๆเกาะแถวบ้านเราแหละ จะไม่ต่างกันมาก แต่ต้นมะม่วงเลยขอบอกว่า โอ้โห มะม่วงนี่มีทุกที่ มะม่วงป่านะ มีทุกที่เลยอะ มีแบบว่า แต่ต้นมันสูงใหญ่นะ เพื่อนๆนะ มันเอากิน กินไม่ได้ กินลำบากอะ ส่วนใหญ่จะ จะได้นก นก นกกับสัตว์ป่าจะได้กิน คนจะไม่ค่อยได้กิน เพราะมันสูงใหญ่ พวกเราขึ้นไม่ถึง อืม เอาไม่ถึง แล้วก็ขับต่อไปเรื่อยๆ ถนนสวยมาก บรรยากาศดี ถ้านี่ในวิดีโอนะ ถ้าไปเห็น ถ้าเป็นของจริงๆนี่คือว่าอากาศดีมาก คือว่าบรรยากาศมันสวยนะ ดูถนนเห็นไหมนะ ยาวละล่องไปเลยเห็นไหม ถนนดีด้วยนะ อืม ขับเพลิน ขับสบาย แต่ว่ามันแล้ง มันไม่ค่อยมี มันไม่มีสิ่ง ค่อยมีสิ่งมีชีวิตเห็นไหม ขับไปไม่มีบ้านคนเห็นไหม เพราะไม่มีคนอาศัยอยู่ มันน้ำไฟมันเข้าไม่ถึง ก็ได้มีแต่ถนน ต้นกระถินนี่ก็ขึ้นทุกที่ แต่ไม่อร่อยเหมือนบ้านเราหรอกเพื่อนๆ ถามว่าก็ต้นกระถินขึ้นทุกที่ก็มีนะ แต่ว่าบ้านเราอร่อยกว่า มันมัน กินดีกว่า ดิน ดินมัน ดินมันแล้งไง มันก็เลยไม่มีความชุ่มชื้น เวลากระถินมาออกมันก็เลยไม่มีรสชาติอะ ฝาดฝาดจืดๆ บ้านเรายังมันจะ ได้รสชาติมากกว่า อร่อยกว่า อืม มันไม่อร่อยคนเขาก็ไม่นิยมกินหรอกกระถินที่นี่นะ อืม ให้แพทขับ แพทก็ไม่กล้าขับนะ รถขับรถที่เนี่ย ในเกาะเนี่ย ขึ้นเขาลงห้วยไปอะไรเงี้ย ไม่ค่อยกล้าหรอก กลัว ถ้าขับก็ถึงก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่างนะ พูดง่ายๆแล้วกัน อืม อืม ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายถนนหนทาง ถ่ายรอบๆเกาะมาให้เพื่อนๆดู เกาะที่ฮาวายที่มาวี เขาก็มีร่องรอยไฟไหม้อยู่ แต่ว่าไอ้ที่ว่าไฟไหม้ป่าที่มันเป็นข่าวดังๆนะที่ นะ ที่มาวีนะ แต่มันอยู่คนละฝั่งกันนะ เพื่อนๆ แพทไม่ได้ไปฝั่งที่เขาไฟไหม้นะ เขาฝั่งที่ไฟไหม้เขาปิด เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้า เราก็จะได้ขับเลาะๆไปนั่นแหละ ฝั่งที่ไฟไหม้มันเป็นดาวเทาไง เราแพทไม่ได้ขับรถพาไปหรอก แต่มันก็จะมีร่องรอยไฟไหม้อยู่ตามภูเขาบ้างเล็กๆน้อยๆนะ เป็นหย่อมๆ แบบไหม้ป่าไม่ได้ไม่ไหม้บ้านคนอ่ะ อืม ถนนยาวๆไปสุดลูกหูลูกตาเห็นไหมน่ะ อืม คนขับเขาก็เหนื่อยนะ แต่ไอ้คนนั่งดูถนนเนี่ยมันไม่เหนื่อยหรอกมันเพลิน <laughs> วันนั้นน่ะ คุณผู้ชายขับรถเป็นไปกลับก็จะประมาณ ห้าหก ชั่วโมงอะเหนื่อยขับ กลับถึงบ้านประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะเหนื่อยมาก ไปแวะกินข้าวกันข้างทางแล้วขับกลับอีกแพทก็ขากลับแพทก็หลับมาตลอดทางเลย อืม กินอิ่มแล้วก็นอนแล้วก็หลับ เห็นไหมพระอาทิตย์แดดส่องร้อนนะ ถามว่าร้อนไหมร้อนจ้ะ แต่แบบว่าลมแรง คือถ้าเกิดไม่มีลมก็ร้อนแบบแบบเต็มที่อะนี่ลมทะเลมันเข้ามันก็เลย มันทั้งร้อนทั้งลมอะบอกไม่ถูก อืม สุดยอดถนนนะ เห็นไหม ถนนหนทางเขาดีดีถึงจะถนนบนเกาะก็จริงอะไม่ค่อยมีรถขับ ตั้งแต่ขับมาจะถ่ายให้ดูนี่มีรถสวนมายังยังไม่มีนะเพื่อนๆนะ ฮะ ยังไม่มีรถสวนนะ เห็นไหมล่ะ ถนนหนทางเขาดี แต่ว่ามัน ไม่มีบ้านคนอยู่ มันแล้งเกินเห็นไหมอ่านี่มีรถสวนมาแหละคันหนึ่ง มันแล้งเกินก็เลยไม่ค่อยมีนี่ ไม่ค่อยมีรถ ไม่ค่อยมีคนอยู่ แต่ขับไปอีกสักพักหนึ่งก็จะมีบ้านคนนานๆขับไป ก็จะเจอบ้านคนสักหลังหนึ่งอะไรเงี้ย แต่แพทก็บางทีแพทก็สงสัยนะว่าเขาจะอยู่กันยังไงในเมื่อแพทไม่เห็นเสาไฟฟ้าเลยอะ ไม่มีน้ำไม่มีไฟอะแต่เหมือนเขาเขาจะขุดเจาะบาดาลเอานะ เหมือนกับขุดน้ำอะอืม <laughs> เห็นสัตว์ตัวหนึ่ง <laughs> ดีใจมากเห็นสัตว์ป่า แต่เหมือนมันจะอดอยากนะเห็นไหมซูมให้ดูเหมือนมันจะอดอยาก มันจะหิว <laughs> มันไม่มีอะไรกิน <laughs> แล้วมันก็กลัวคนด้วยนะ แพทคิดว่ามันกลัวคน มันอาจจะมันมันไม่เชื่องเหมือนแคลิฟอร์เนียนะ สัตว์ป่าที่แคลิฟอร์เนียนี่เชื่องนะ เพราะเขาไม่กลัวคน แพทไม่รู้ว่าเขาจับกันกินกันหรือเปล่า <laughs> มันถึงได้กลัวคน มันเห็นคนวิ่งหนีหมดเลยนะ สัตว์ป่าที่ในที่นั่นนะ วิ่งหนี อืม กลัว อ่า อันนี้ก็จะมาถึงทะเลเห็นไหมครับเลาะใกล้ทะเลแล้ว อันนี้มันก็กลางห่าง อันนี้เราก็ลงมาอยู่อะเห็นไหมใกล้เริ่มใกล้แล้ว เริ่มใกล้ลงมา เริ่มใกล้ ถึงทะเลถ้าน้ำทะเลนี่ใสเห็นตัวปลาข้างล่างนี่แหละ คลิปนี้ทำไมดูให้ดูถนนหนทางบ้านเขาเยอะนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ อ่า รอบๆเกาะ <laughs> รู้สึกมันจะไม่มีบ้านคนเลย เออใช่ เพราะฝั่งนี้มันจะไม่มีบ้านคน เกาะนี่เขาจะอยู่ตามแบบว่าตามหาดหาดไง ถ้าเกิดขึ้นเขามาภูเขาขึ้นมาลึกมาอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบแล้งๆ ไม่มีคน เราไม่มีบ้านคน แพทย์ยังคิดว่าถ้าตก ถ้าแบบว่าเป็นอะไรหรือว่าอะไรนะ อ่า เกิดอะไรขึ้นแล้ว เป็นอะไรไปต้องใส่จะหาจะไม่สาบสูญไปนะ คนมันจะสาบสูญไป มัน มัน มันแบบว่า มันวิเวกวังเวงวิงเวงอะ คือว่าถ้าเกิดสาบสูญไปนี่จะแบบเป็นยังไงล่ะ จะ จะ จะหาแบบหลักฐานกันเจอไหมอะไรเงี้ยนะ <laughs> เพราะว่า รู้สึกมัน มันวังเวงวิเวกวิโหมันก็แล้ง มันก็แบบ น่ากลัวน่ะ อืม เห็นไหมน่าเห็นไหมล่ะ มันแล้งจริง มันนั่นจริงๆไหม มันไม่มีคนจริงนะ ขนาดขับรถมาตั้งนานตั้งสองสามชั่วโมงยังไม่มีรถสวนมาเลย เพราะบางทีนักท่องเที่ยวที่เขาไปน่ะ เขาก็ไม่ได้เช่ารถนะ เขาก็ไปที่ไหนเขาก็นอนแต่อยู่โรงแรมอะไร เขาก็ไม่ออกไปไหน เพราะว่ารอบๆเกาะ มันไม่มีอะไรไง มันก็มีแต่เนี่ย เนี่ยถนนทางไม่มีคน คนเขาจะอยู่แบบว่าชายหาดกันมากกว่า อืม อยู่ เขาก็อยู่จุกหนึ่ง เขาก็จะอยู่เป็นกระจุกกระจุกไปนะ อยู่เป็นหย่อมๆไปน่ะ อืม อันนี้อะไรเนี่ย จะจอดเหรอเนี่ย อืม เขาก็จะจอดดูวิว เออ ประมาณนี้ เห็นพอเห็นที่จอดดูวิว เขาก็จะจอดนั่นแหละ ถ้ามันน่าสนใจก็จอด ถ้ามันไม่น่าสนใจก็ไปต่อ อืม สีน่าสนใจไหมล่ะเนี่ย ก็เป็นหาดเนี้ย แต่แต่ว่าชายหาดแบบนี้ลงไม่ได้นะเพื่อนๆ มันเป็น มันเป็นหิน มันเป็นหาด เป็นหิน เป็น มันไม่มี มันไม่มีแบบหาดให้ลง มันไม่มีแบบว่าริม มันไม่มีให้ลง มันมีแต่ก้อนหิน มีแต่เทือกหินนะเห็นไหม เทือกหินใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วคลื่นมันแรงมาก ทั้งคลื่นทั้งลมพู ทั้งคลื่นทั้งลมนี่ โอ้โห สุดๆน่ะ คือแรงสุดๆ ต้องดูก่อนว่าผมแพทเนี่ยปลิวล่อนนะ ต้องไปเอายางรัดผมอ่ะ อืม คิดดูดิ อืม ลมนี่แบบว่า ถ้าคนผอมๆคงจะพัดปลิวนะ พอดีแพทก็ตัวหนาตัวใหญ่ก็เลยไม่ปลิว ไม่ปลิวไปตามลม ลมแรงมาก อืม ไหม มีคนอยู่ตรงนั้นเขามาดู มาขับรถมาดู คลื่นแรง คลื่นถามว่าคลื่นแรงไหม แรงสุดๆ คือ คือพัด คือ ถ้าลงไปก็คือพัดเราลอยเราล่องๆไปนะ <laughs> มันไม่มี มันแรงมากอะ คลื่นอะ ไหมล่ะ ดูเหมือนจะไม่มีลมใช่ไหม แต่ลมมันแรงมาก แพทไม่ได้ถ่าย แพทให้ดูว่าผมแพทมันปลิวสยอง <laughs> สยองสยายนี่ ซูมให้ดู อืม อืม ไปกันต่อ เห็นไหมหาดอะ ชายหาดเห็นคลื่นไหม คลื่นแรงนะ อืม หาดเป็นสีดำ เพราะว่าไอ้นี่ไง ลาวา ลาวามันไหล มันตกลงมา มันก็เลยพวกหินพวกอะไรมันก็เลยกลายเป็นสีดำนะ เขาว่านะ อืม แต่แพทย์ว่าหาดที่บ้านเราอะ หาดที่บ้านเราอะ ทะเลที่บ้านเรานี่คือสุดยอดแล้ว สุดยอดที่สุดในโลกแล้วอะ ฮาวายไม่ค่อยเท่าไหร่ อืม แต่ถามว่าเมืองไทยนี่สุดยอดแล้ว สุดยอด number one แล้วล่ะ หาดแถวบ้านเรา แถวเอเชียบ้านเรานี่ดี นะ คลื่นไม่แรง น้ำก็ดี คลื่นเล่นได้อะ อืม นี่เป็นสะพานนี่เข้ามา ถ่ายให้ดูว่าถนนนี่เข้ามาในถนนที่มันเป็น อืม ที่ว่ามัน มันไม่ดีแล้ว เป็นลูกรัง อืม อ่ะก็แปลกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ ไอ้ถนนที่มันมี อันนี้มีบ้านคนอยู่นะ อันนี้รอบๆขับไปนี่มีบ้านคนนะ ถนนที่มีบ้านคนอยู่มีอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหม กับถนนกลับไม่ดีอะ ถนนกลับไม่ดี แต่ไอ้ถนนที่เลาะเกาะอะ ที่ว่าขับเลาะที่มันไม่มีบ้านคนนะ มันดีจังวะ อืม คือถนนดีมากอะ แต่ถนนที่มีบ้านคนอยู่ที่มีชุมชนเนี่ย ไม่ค่อยดีอะ นี่เห็นไหม เขาไม่ลาดยางให้ด้วยนะ ถนนไม่ลาดยางอะ ถ้าเกิดว่าถนนน่ะไม่ ไม่ลาดยาง ฝนตกแล้วมันก็แฉะใช่ไหม รถมันก็ขับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออ แต่ไอ้ถนนที่รอบเกาะที่มันไม่มีบ้านคนแล้งๆอยู่น่ะ โอ้ ขับนี่ลื่นเลยอะ อันนี้เป็นโบสถ์ เพื่อนๆ คุณผู้ชายเขาก็ชอบไง ของเก่าของเนี่ยโบสถ์เก่าๆอะไรเขาก็จะพยายามนี่นะ เนี่ยเนี่ยอยากจะถอยรถมาจอด เขาพยายาม เขาไปถ่ายรูปโบสถ์มา พยายามจะเข้าไปดู เขาก็ให้เข้าไปดู เขาก็บอกว่าเป็นโบสถ์ที่ใช้ได้นะ เปิดแต่วันอาทิตย์ อืม เขายังใช้งานอยู่ เปิดวันอาทิตย์ นี่ก็จะพยายาม เนี่ยชอบ เนี่ยจะจอดรถเลยเห็นไหม คุณผู้ชายจอดรถแล้ว เขาจะเข้าไปถ่ายรูป เปิดประตูถ่ายรูป มีคนนะ มีศพนะ เขาฝังศพไว้ตรงสุสานอะ หลังโบสถ์อะ แพทไม่กล้าไปถ่ายหรอก แพทกลัว เข้าไปนะ เห็นมีนะมันเย็นๆและเยือกและเยือกไงไม่รู้น่ากลัวก็เลยไม่เดินไปเดินหน่อยหนึ่ง ว่าจะไปเดินถ่ายตรงที่แบบข้างหลังโบสถ์อะ พอมีต้นมงต้นไม้สวย ไม่กล้าถ่ายเนี่ย ออกมาก่อน อืม อืม <laughs> โบสถ์เก่า เปิดเฉพาะวันอาทิตย์ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะ จะเป็นหย่อมๆเขาทำสวนกัน อืม จะเป็นบ้านคน เนี่ยเห็นไหมถนนมันก็จะไม่ค่อยดี ไม่ได้ลาดยางมากอะ ถนนมันขรุขระ ไม่ได้ทำสวย อืม รถนี่ก็เป็นรถเช่านะ เช่ารถเข้ามา อันนี้แพทก็เดินถ่ายรอบๆให้เข้ามา เนี่ยข้างหลังอะที่ที่ให้ดู จะไปถ่ายแต่ไม่กล้า <laughs> เดินไปเดินมาไม่เอาแล้วกลับรถ ให้ผู้ให้คุณผู้ชายเขาเข้าไปคนเดียวเขาไม่เอาเลยไอ้พวกเนี่ยแพทกลัว อืม กลัวไปลบหลู่เขากลัวไปอะไรเขากลัวไปกวนเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อืมเลยไม่ไปเนี่ยไม่ไป ผู้ชายคุณผู้ชายเขาก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไรหรอกเขาก็ไปถ่ายรูปรอบๆเฉยๆไปถ่ายแบบโบสถ์เก่าอะไรเก่าอะไรเงี้ย บรรยากาศดี ข้างหลังโบสถ์ก็เป็นทะเลมองเห็นทะเลสวยบรรยากาศดีเลยแหละ อืม ไปที่ไหนก็มีแต่ต้นมะม่วง เพื่อนๆ ฮาวายนี่มะม่วงเยอะมาก แต่แปลกนะ เวลาไปเดินตามซูเปอร์กลับไม่มีมะม่วงขาย มีแต่ม่วงเม็กซิกันขาย มะม่วงพื้นบ้านพื้นเมืองไม่มีขายนะ อืมแปลก ของแปลกดีแท้ แต่ต้นมะม่วงนู้ดก ต้นใหญ่ๆ ดกๆ ทั้งนั้น แต่ไม่มีขายนะ จะไปหาซื้อตามตลาดนี่ไม่มีนะจ๊ะเพื่อนๆนะ เขาไม่เอามาขายกันนะ แพทคิดว่าเขาไม่เก็บมากกว่า คนพื้นเมืองคนอะไรเขาคือปล่อยทิ้งอ่ะ คือปล่อยทิ้งเป็นของไม่มีค่าน่ะ คือปล่อยให้นกให้กากินน่ะ อืม เขาคงจะคิดว่ามันไม่มีค่า เพราะคนพื้นเมืองคนที่นั่น คนที่ฮาวายนี่เขาจะชอบทำ เขาจะ ถ้าคนบ้านเราเขาก็จะทำของขายเป็นพวกของกินเนาะ แต่ถ้าคนแถวนั้นเขาจะเป็นอาร์ตมากกว่า ทำเป็นศิลปะ บางคนเขาก็มานั่งวาดรูปขายนะ เออ แต่เขาจะไม่มาเก็บผลมงผลไม้มาขายหรอก อ่ะ อ่ะ จริงๆนะ ก็อันนี้พูดจริงๆนะ เขาจะไม่ไปเก็บผลผักผลไม้ข้างทางผลไม้แล้วก็เอาผลไม้มาแปรลงแปรรูปก็น้อย นะ เขาก็จะแปรรูปเป็นบางอย่างไง อย่างอะไรนะ อะไร อะไรนะ ผลไม้บ้านนะ สับปะรดอะไรพวกนี้เขาก็จะแปรรูปเป็นบางอย่าง แต่มะม่วงนี่ แป๊บไปไม่มะม่วงป่าเนี่ย เราอยากกินมากเลยนะ เราไม่ได้กินนะ เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> เพราะเราหายาก แต่ถ้าเข้าไปในป่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตามบ้าน ถ้าไปลึกๆลึกๆเนี่ย เขาจะมีเก็บวางไว้หน้าบ้านนะ แล้วให้เราให้เงินตามที่เราสัตว์ตามที่เราชอบอะ คือว่าแล้วแต่มึงจะให้ เขาจะเก็บกองไว้หน้าบ้านเลย แล้วเขาก็บอกว่า แล้วก็จะมีกระปุกเงินจอดวางไว้ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะให้เท่าไหร่บาท เหรียญสองเหรียญสามเหรียญก็แล้วแต่ แล้วก็หยิบเอา มีกล้วย มีมะม่วง มีอะไร แต่ก็ไม่ ไม่ได้ไปแบบว่าเป็นขายเป็นกิจจลักษณะนะ นี่ นี่เราก็เข้าสู่ย่านย่านคนอยู่อะไรไหม เห็นถนนหนทางไหม เห็นได้ย่านคนอยู่ถนนก็ไม่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเห็นไหม เป็นเลนเดียวเห็นไหมนี่เนี่ยนะ เห็นไหมกระล็อกกระแลกกระล็อกกระแลกมาเนี่ยกระดึกกระดักกระดึกกระดักมาเนี่ย นี่เขาก็พวกทำทรงทำสวนเขาแหละ บางมาเจอที่ที่เขาทำสวนได้เขาก็จะทำ ส่วนใหญ่ที่ที่ทำสวนไม่ได้เขาก็มันก็ยากไง เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นภูเขาไฟเนาะ มันเป็นหินซะส่วนใหญ่อะ การที่จะมานั่งทำสวนเหมือนบ้านเรามันก็ยาก อาจจะไม่ขึ้นไง และมันน้ำเนิ้มมันก็ไม่สะดวกด้วยแพทคิดว่านะ อืม ถ้ามันเป็นดินเป็นอะไรส่วนใหญ่น้ำมันอาจจะ จะอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ย อืม นี่ก็เจอแล้วบ้านสวยๆ ถ้าเข้าไปเจอก็จะมีบ้านสวยๆ หลังใหญ่ๆทั้งนั้น อืม น่าอยู่ ถามว่าถ้าเข้ามาอยู่ใน ใน ในป่าในสวนที่เขามีบ้านคนอยู่เยอะน่าอยู่นะ ชุ่มชื้น เกาะนี่บางฝั่งก็แห้ง เกาะเกาะเดียวนะ อีกฝั่งหนึ่งฝนไม่ตก อีกฝั่งหนึ่งฝนตกก็คิดเอาเองอะ เกาะเดียวนะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเคยได้ไหมว่ามันเป็นจริง เกาะเล็กเกาะเดียวเนี่ยนะ อีกฝั่งหนึ่งฝนตกเกือบทุกวัน อีกฝั่งหนึ่งฝนไม่ตกเลยแห้งแล้งมาก คือไม่มีฝนนะ ทั้งร้อนทั้งแล้ง แต่อีกฝั่งหนึ่งโอ้โหทำไมมันตกทั้งวันชุ่มชื้นทั้งวัน เขาบอกว่ามันสูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่เท่ากันนะว่า ความสูงไม่เท่ากันมันก็เลยทำให้นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ความรู้แพทก็ไม่ค่อยมี <laughs> มาก <laughs> อันนี้ก็ขับลงมาเห็นไหมเนี่ย ถนนหนทางก็ไม่ดีเห็นไหม แต่ขับลงมาแล้วสวยเห็นไหม บรรยากาศดี อืม ช่วงนี้คนอยู่เยอะนะ มีคนมีบ้านพักคนอาศัยอยู่เยอะ แต่ดูถนนเด็ อืม มันน่าจะ แต่ทัน แต่ช่วงที่มีคนอยู่เยอะๆ ถนนน่าจะดีเพื่อนๆว่าไหม เพราะว่ามันมีคนอาศัยอยู่ไง แต่กลับเปล่าเลย ช่วงที่คนอาศัยอยู่ถนนไม่ดีเนี่ย เป็นอย่างนี้แหละ เป็น เป็นดิน เป็นอะไรเงี้ย ลูกรัง เป็นอะไรประมาณไปงั้น แต่กับถนนที่มันไม่มีแห้งแล้งที่มันไม่มีคนอยู่เลยกลับดี ขับนี่ลื่นล่องเลยไม่เห็นเลยที่ขับมาเนี่ย ที่คลิปก่อนนะขับมา อืม ขับยากนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็ pay attention มากเลย เขาต้อง มันมีโขดหินมีอะไรแล้วต้องมันรถทางเลี้ยวมัน ถนนมันรถสวนเลนกันไม่ได้ คือรถมันขับสวนไปมาไม่ได้ มันต้องขับไปทีละคันไง เขาก็ต้องคอยระวังตลอดอะว่ามีรถทางโค้งทางโค้งมีรถไหมอะไรไหม ขับยากขับยาก ช่วงนี้จะเป็นคนที่ขับยากมาก อืม คนมันไม่ขับรถไม่เก่งจริงๆ เขาก็ไม่กล้าขับมาหรอก กลัวตกเขาอันตราย อืม อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอะไรนะ เหว ฝั่งหนึ่งก็เป็นเขา ไปไหนไม่รู้เลย อืม ฝั่งหนึ่งเห็นไหม อืม เกาะมาวีนี่แพทแทบจะโอ้ไปเหมือนบ้านอะ ไปปีละครั้งสองครั้งเลยนะ ไปเหมือนบ้านตัวเองเลย <laughs> ไปเที่ยวจนทะลุปูโป่งหมดตรงไหนตรงไหนนะ เที่ยวเลาะเกาะเลาะเกาะไปไปทีครึ่งเดือนนะสิบห้าวัน อืม เห็นน้ำทะเลแล้วอยากจะลงเล่นนะ แต่ลงไม่ได้คลื่นมันแรงไง สังเกตคลื่นดิแรง ลงยาก ทรายหาดเป็นสีดำเลยไหมทรายเซยหินเป็นสีดำเป็นลาวา เป็นร่องรอยของลาวา เขาเลยมีหาดดำไง อยู่แถวนี้ อืม คนเขาก็จอดลง เล่นน้ำลงอะไรกัน ที่แรกแพทก็ว่าจะจอดบอกไม่เอาหรอกลมแรงแล้วคลื่นแรงด้วย ดูอย่างเดียวก็พอแล้วก็เลยว่างี้ จอดรถดูอย่างเดียวก็พอแล้ว มันลงแล้วเหนียวเหนอะหนะแล้วก็คลื่นแรงลมแรง อยู่ยาก น้ำตกน้ำตก <laughs> ตื่นเต้นมากที่นี่มีน้ำตก แพทไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วว่าน้ำตกที่เขาตกลงมานี่ เอออันนี้ bamboo bamboo อันนี้จะตายเอาเนี่ยมา hiking นะเนี่ย น้ำอันนี้ป่าหน่อไม้เนี่ย ไม่มีสัตว์ป่าเลยเนี่ย มีแต่ยุง เดินขึ้นมาน่ะ โอ้อันนี้พอแล้วพอแล้วจบ นี่มาปิดท้ายแล้ว กินร้านอะกินอาหารไทย อาหารไทยร้านนี้อร่อยมาก เป็นเป็น food truck เป็นรถเข็นอร่อยสุดๆ